Porsche นะคะ เก้าหนึ่งหนึ่ง รุ่น Turbo S นะคะ แล้วคันนี้คือ Limited Edition นะทุกคน คือราคาไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านนะ
คือดูดิมันเสียงเชลโลนี่กุดมากเลย เนี่ย ขนาดผมจะลองเพิ่มเสียงแหลมนะ
สวัสดีค่ะ วีวีนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านมิลาสาขาราชพฤกษ์นะคะ เราเป็นศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะคะ และรวมถึงฟิล์มกรองแสงรถยนต์นะคะ ตอนนี้อยู่ที่สาขาราชพฤกษ์นะคะ แล้วก็นี่เลยตะเด ประทับใจมากเพราะว่าเรามีลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจนะคะนำรถ Porsche นะคะ เก้าหนึ่งหนึ่ง รุ่น Turbo S นะคะ แล้วคันนี้คือ Limited Edition นะทุกคน คือราคาไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านนะ แล้วไอตัวสปอยเลอร์ข้างหลังอะ่ะ พอวิ่งถึงร้อย ร้อยยี่สิบกิโลเมตรอะมันจะขึ้นอะถ้าบางทียังไม่ถึงถึงถึงแล้วมันอืดๆอย่างเงี้ยค่ะ กดปุ่มมันก็ขึ้นได้เพื่อให้แบบลมมันแทรกแล้วก็วิ่งแรงขึ้น ตัวคันนี้คือแบบ หก สูบ หกร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ รถคันนี้ซื้อมานานแล้ว ไม่เคยได้ทำเครื่องเสียงเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย คราวนี้ว่างๆก็อยากมาเปลี่ยนเครื่องเสียงนะคะ เราก็เลยอยากให้ทุกคนมาลองฟังดูว่าเครื่องเสียงเดิมๆของรถคันนี้เสียงเป็นยังไง เราจะเปรียบเทียบว่ารถคันนี้พอเปลี่ยนเครื่องเสียงที่เป็นลำโพงตรงรุ่นของป๊อชนะคะ ยี่ห้อ GroundZero เรียบร้อยแล้วเนี่ย เสียงจะแตกต่างกันขนาดไหนนะ คันนี้ติดตั้งชุดลำโพงตรงรุ่น GroundZero เป็นลำโพงคู่หน้าหลังแล้วก็ติดซับหลุมยางอะไหล่เพิ่มด้วย ซับหลุมจะติดอยู่ที่นี่ อยู่ในนี้เลย นี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาลองฟังดูนะ อ้าวพี่เข้ามาทำอะไรในเนี้ย หนูอ่ะจะเข้ามาฟังเสียงเพลงในรถเดิมๆ
คือเอาเป็นว่าน่าผิดหวังอ่ะ คือดูดิมันเสียงเชลโลนี่กุดมากเลย เนี่ย ขนาดผมจะลองเพิ่มเสียงแหลมนะ เนี่ยแหลมไม่ออก
那样我会将你挽留。
เสียงเหมือนนักร้องเนี่ยเอามือมาอุดจมูกตัวเองอยู่แล้วร้องอ่ะ
今夜微风轻轻吹，
เหมือนเคยเห็นคนที่ร้องเพลงในห้องน้ำในห้องอาบน้ำ
我的泪
อืม
แบบ
孤单
หนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรปะ
的流。
อืมนั่นแหละ
มันเป็นแบบนั้นเลยอะรถซูเปอร์คาร์ ที่จะเอาไปจีบสาวต้องมีเครื่องเสียงที่ดี เชื่อวีวีแล้วยังจำได้ไหม ถ้าจำไม่ได้กลับไปดูคลิป
อะไรนะ เสียงโดนเธอ หัวใจโดนเธอ เสียงโดนใจ หัวใจโดนเธอ
ผู้ชายที่เอารถไปดีๆไปรับผู้หญิงเนี่ยควรมีเครื่องเสียงที่ดีด้วย ถ้าจีบไม่ติดเนี่ยกลับมาหาวีวีเดี๋ยวเป็นกูรูช่วยสอนจีบหญิงให้ ชุดตรงรุ่นที่เราจัดให้ไม่ได้มีการตัดต่อหรือเจาะรถเลยสายไฟไม่ได้แตะต้องอะไรทั้งนั้นแค่เปลี่ยนลำโพง รับรองมูลค่ารถคุณนี่อัพเพิ่มขึ้นได้อีกเป็นแบบ เป็นหลายแสนอะอืมลำโพงของ Bose ที่ติดมาในรถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S คันนี้ ก็นับว่ามีน้ำหนักนะคะคุณภาพก็ดูไม่ได้แย่นะแถบแม่เหล็กข้างหลังเป็นอย่างนี้ แต่นี่แม่เหล็กอยู่ไหนวะอ่าแล้วก็นี่ด้านหน้านะคะแล้วก็นี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้ นี่คือลำโพงตรงรุ่นสำหรับรถ Porsche นะคะเท่ากันเลยอันนี้ข้างหน้าลำโพงเดิมนะคะเป็นของ Bose นี่ตัวซับเดะๆเป็นพลาสติกนะคะ tweeter ก็จะติดข้างหน้านะ ยี่สิบห้ามิลลิเมตร เสียบเข้าช่อง ตรงเสียบปลั๊กไม่ต้องตัดต่อนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ติดตั้งเสร็จจะเปิดให้ฟังว่ามันดีกว่าขนาดไหน สวัสดีค่ะทุกคนผ่านไปแล้วหนึ่งวันนะคะกับการติดตั้งชุดอัปเกรดลำโพงของ Porsche ไนน์วันวัน คันนี้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่าวันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะตามมาเลยค่ะ นี่ที่นี่นะคะเราก็จะต้อง วัดอุณหภูมิแล้วก็มีสแกนแอลกอฮอล์ด้วยนะคะฝั่งนี้ปกติเป็นห้องรับรองนะคะแล้วก็ช่วงเวลาที่ไม่มีโควิดก็จะมีไลฟ์ดนตรีสดให้ฟังนะคะมีอาหารเครื่องดื่มให้บริการพร้อมนะคะถึงเวลาแล้วที่น้อง Porsche คันนี้ของเราจะออกโรงนะคะนี่ค่ะทุกอย่างเข้าช่องนะคะอยู่ตรงนี้นะอยากให้ดูแพนกล้องช่วยแพนกล้องเข้ามาดูหน่อยเข้าตรงช่องเดิมนะคะ tweeter อยู่ข้างหน้านะมองเห็นไหมเอ่ย นี่ ทุกอย่างเข้าช่องหมดค่ะคันนี้ ต้องบอกทุกคนเลยนะว่ารถซุปเปอร์คาร์แพงๆเนี่ยต้องหาร้านที่ดีๆทำนะแล้วที่นี่คือมิลาดเนี่ยเราการันตีคุณภาพนะคะลูกค้าเนี่ยเขามาเพราะว่าเขาไว้ใจให้เราทำนะ นี่ค่ะนี่เลยซับหลุมยางอะไหล่ติดในนี้ค่ะ คราวนี้เราไปฟังเสียงในรถดีกว่า รถคันนี้สวยมากเลย เอ๊หนุ่มๆคนไหนขับรถซุปเปอร์คาร์มารับวีวีบ้างไหมนะ <laughs> ล้อเล่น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 นะนี่คือเพลงเมื่อวานเลย อ่ะ ให้ฟังเลยนี่ค่ะ อือหือ
你走了别回头，
ทุกคนลองฟังดูเนี่ย
那样我会将你挽留，
เสียงเมื่อวานเนี่ย มันเหมือนเราฟังเพลงอยู่ใน
轻吹，我的泪
ห้องอาบน้ำที่เป็นแบบ หนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรอะค่ะ
走，就当我
มันแบบ ทึบๆ แล้วก็เหมือนถูกอัดอยู่
断了以后。
ถ้าลองเปรียบเทียบเสียงเชลโลตอนแรกนะ เบสนี่ค่ะ นี่เป็นปุ่ม control นะคะ ปุ่ม control ตรงนี้ นี่เราปรับเบส สามารถปรับแบบ มากน้อยได้ เป็นไง ช่างภาพ ไข่สั่นเลยป่ะ นั่งแล้วไข่สั่น ตอนเนี้ยชัดเจน นี่สั่นเลย
你走了，别回头，那样我会将你挽留。今夜微风轻轻吹，我的泪孤单的流。你走了，别回头，就当我们断了以后。从此我再没有伤悲，也没有温柔包围。
อืม
你安慰
เหมือนกระจกร้านสั่นเลยอะ
吹，我无语自悲。
เปรียบเทียบให้ฟังชัดๆแล้วว่าลำโพงเดิมที่มากับรถนะคะ เสียงออกมาเป็นยังไง แล้วเมื่อเปลี่ยนชุดอัปเกรดลำโพงของเราแล้วเสียงเป็นยังไง แตกต่างกันยังไง อันนี้แล้วแต่ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนนะ แต่สำหรับวีวีมันดีขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ไว้ใจมาใช้บริการกับเรา แล้วก็ไว้ใจเอาของมีค่ารถที่รักเนี่ยมาให้เราได้ดูแลนะคะ แล้วเราก็ยังสัญญาว่าเราจะดูแลอย่างดีที่สุด และที่สำคัญในเวลาเนี้ย ไม่ต้องกลัวเลยที่ร้านมีการฉีดฆ่าเชื้อโควิด แล้วดำเนินการตามขั้นตอนทุกอย่างตามมาตรฐานเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็ถ้าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ สอบถามได้เลยที่ไลน์ข้างล่างนี้หรือโทรมาสอบถามได้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย